ตำรวจสน.ดินแดง จับกุมตัวจอมขโมยทรัพย์สิน ของผู้คน บอกชอบขโมยตามแหล่งย่านชุมนุมคน 5:45 น. 28 สิงหาคม 2561 โดยพันตำรวจเอกต่อเกียรติพรหมบุตรผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลดินแดงกรุงเทพมหานครและคณะ แถลง จับกุมตัวนายสมชายน้อมธีระสุวรรณวัย 54 ปีจอมขโมยโทรศัพท์มือถือ ข้อหาก็คือลักทรัพย์ เจ้าหน้าที่บอกจับกุมตัวได้ที่บริเวณหน้าห้องพักเลขที่ 80/19 ซอยเพิ่มสิน 24/1 สายไหมกรุงเทพมหานครของกลางก็มีโทรศัพท์มือถือ iPhone 7 2 เครื่อง iPhone 5 1 เครื่องเจ้าหน้าที่บอกคนร้ายรายนี้มักจะไปขโมยของตามย่านสนามฟุตบอลที่มีประชาชนรวมหมู่กันมาก และสำคัญล่าสุดในก่อเหตุภายในค่ายทหารด้วย 26 สิงหาคมที่ผ่านมามีผู้เสียหาย2รายคือนายธนพัฒน์พงษ์เปียงอุทา 29 ปีและนายอนุสรณ์พันสำริด 41 ปี แจ้งความสน.ดินแดงว่าถูกขโมยกระเป๋าสะพาย ภายในมีทรัพย์สินคือโทรศัพท์มือถือและเงินสด ระหว่างที่เหล่าผู้เสียหายกำลังเล่นฟุตบอลกับกลุ่มเพื่อน ในสนามฟุตบอลพลม.2 แขวง3เสนในพญาไทกรุงเทพเจ้าหน้าที่ก็สแกนตรวจสอบขุดค้นเสาะหาแบบวิธีการของเจ้าหน้าที่ และก็ทำการสืบสวนลงพื้นที่บริเวณซอยเพิ่มสิน 24/1 เขตสายไหมกรุงเทพดังกล่าวประสานงานกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล 2จับตัวผู้ต้องหาได้ดังกล่าวโดยผู้ต้องหาก็รับสารภาพว่า ขโมยมาจากที่สนามฟุตบอลภายในบริเวณพลม.2 จริง เงินสดที่ได้หลังจากนำโทรศัพท์ไปขาย 7,000 บาท ก็นำไปใช้หนี้ 5,000 บาท บอกสาเหตุที่ขโมยโทรศัพท์เนื่องจากต้องนำเงินไปใช้จ่ายในครอบครัว เพราะได้เลิกล้างกับภรรยาต้องดูแลลูก2 คนเพียงลำพังต้องการนำเงินไปใช้หนี้ในการใช้ชีวิตข้อมูลจากเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมผู้ต้องหาเคยโดนคดีในลักษณะดังกล่าวมาแล้ว3 ครั้ง เมื่อปี 2548 ข้อหาฉ้อโกงพื้นที่นนทบุรีปี 2556 ข้อหาลักทรัพย์โทรศัพท์มือถือพื้นที่สน.ดอนเมือง และปี 59 ข้อหาลักทรัพย์โทรศัพท์มือถือในพื้นที่สน.บางชันเรียกว่า ค้นและก็ตรวจสอบสถานที่ชุมนุมคนแล้วก็เข้าไปขโมยว่าอย่างนั้นเถอะ ฝากเตือนไปยังพี่น้องประชาชนให้ระมัดระวังมิจฉาชีพที่อาจจะอาศัยโอกาสเหล่านี้ไปลักทรัพย์ได้ก็ถือว่าเป็นภัยใกล้ตัวไม่ควรประมาทอย่างยิ่ง คำแนะนำจากพันตำรวจเอกก่อเกียรติพรหมบุตรผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลดินแดงกล่าว